โต้งพลอยควงกันไปดินเนอร์หวานสยบข่าวลือรักสะดุดค่ะ เรียกว่าทำเอาหลายคนใจหายใจคว่ำค่ะเมื่อจู่ๆคู่รักสุดหวานอย่างโต้ง Twopee กับพลอย เฌอมาลย์เหมือนจะรักสะดุดหรือเปล่า โดยสืบเนื่องจากวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปีของสาวพลอย ด้านหวานใจอย่างหนุ่มโต้ง Twopee ค่ะก็ลง ไอ จี story รัวๆอวยพรวันเกิดแฟนสาว แถมยังมีภาพคู่หวานๆพร้อมกับคำอวยพรบอกรักอีกด้วยค่ะซึ่งทั้งคู่ก็ดูรักและแฮปปี้กันดีค่ะ แต่กลายเป็นว่าต่อมาค่ะสาวพลอยได้ลงสตอรี่ตัดพ้อว่าเพิ่งรู้ตัวว่าตั้งแต่เกิดมาพลอยไม่มีสิทธิ์ง่วง และพลอยเท่ากับทำอะไรผิดก่อน และในขณะเดียวกันค่ะที่สตอรี่ของหนุ่มโต้งนะคะที่ลงคลิปอวยพรวันเกิดก็หายวับไปกับตาค่ะ พร้อมทั้งภาพคู่กับคำอวยพรก็ไม่มีแล้วค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าลบทิ้งหรือว่าซ่อนเอาไว้ทำเอาหลายคนค่ะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่ หรือว่าความรักที่เพิ่งจะเริ่มต้นไม่นานเนี่ยจะสะดุดแล้วหรือเปล่า แต่ไม่ปล่อยให้สงสัยกันนานค่ะอีกวันถัดมาหนุ่มโต้งค่ะได้ออกมาโพสต์คลิปและภาพฉลองดินเนอร์หวานกับแฟนสาวพลอย เฌอมาลย์ผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวค่ะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นสุดหวานนะคะ ซึ่งทางด้านสาวพลอยค่ะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ารักมากเลยครับ งานนี้ค่ะเรียกว่าสยบข่าวลือรักสะดุดรักร้าวกันเลยทีเดียวค่ะ โดยสาวพลอยนะคะยังเคยเปิดใจถึงความต่างของรักครั้งนี้เอาไว้อีกด้วย จะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
จริงๆนี่ยังไงยังต่อให้อายุแบบยังไงมันก็ต้องปรับอะเพราะว่าแบบเราถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็ คนทุกคนมันไม่มีทางที่จะแบบเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปรับมันไม่มีใคร
อืม
perfect เลยพลอยก็ไม่ได้ perfect เขาก็คงไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะแบบยอมรับข้อเสียหายของกันและกันได้ไหมอะไรเงี้ยที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะเพราะว่าแบบเพราะว่าพลอยโตแล้วมันค่อนพลอยค่อนข้างแบบใจเย็นอะมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันก็ยอมรับได้
อืม
แล้วในสิ่งที่พลอยนิสัยไม่ดีเขาก็ยอมรับสิ่งที่นิสัยไม่ดีของพลอยได้เพราะว่ามันก็แค่นี้ก็พอแล้วอ่ะ
อืม
จริงๆแล้วเราไม่ต้อง เราไม่มีสิทธิ์ไปขอให้ใครเปลี่ยนเพื่อตัวเรานะ แต่แค่เขาพยายามจะเป็นคนที่โอเคขึ้น เราพยายามจะเป็นคนที่โอเคขึ้น ของกันและกัน แค่นี้มันก็โอเคแล้วมันก็ดีพอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นปกติของคู่รักค่ะที่ต้องมีงอนกันบ้างค่ะ แต่ตอนนี้แฮปปี้รักกันดีสบายใจได้ค่ะ